สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้อันสิพาไปย่าง <laughs> บ่ได้ย่างหลายมื้อแล้ว <laughs> รู้สึกว่าอัน รู้สึกว่าพุงใหญ่ขึ้นจักหน่อยก็เลยสิไปย่างมื้อนี้ ปะไปย่างนำกันปะ มื้อนี้สิไปอีกทางหนึ่งไหนมื้อนี้นะ ตรงเนี้ย มันยังเช้าอยู่หน้าตาก็บ่ได้แต่งก็สิบ่ได้แต่งหน้าดอกคือมื้อนี้ วันอาทิตย์มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานแล้ว เบิ่งรถมาแต่บอกว่าเบิ่งรถรถเหยียบหัวตายซะละ ปะไปทางนี้บ้านี้ ยังบ่ได้มีคนนะมันยังเช้าอยู่ เดี๋ยวนี้มันเป็นฤดูไม้ใบไม้ร่นเด้ใบไม้มันก็สิเริ่มร่นแล้ว จักหน่อยอีกเดือนหน้านี่ ต้นไม้แถวนี้มันก็สิเปลี่ยนสีเบิดเป็นสีเหลือง สุดท้ายได้ยินเสียงลมบ่ลมแห้งๆเลย เดี๋ยว อยู่เฮ็ดฉันจะเห็นบ่อยู่มุมนั่น อยู่มุมนั้นมันสิเป็นเฮือนหมู่ข่อยนะ เป็นคนเราเป็นคนกัมพูเดีย อันแล้วก็อัน ตอนนี้เราเฮ็ดงานอยู่เราเฮ็ดงานกลางคืนนี่เนี่ยบ่ได้ไปบ่ได้ไปหาเรา ทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นี่ เราเฮ็ดงานดีๆได้เราเฮ็ดงานอยู่อัน เขาเอิ้นว่าอิหยังเขาเอิ้นหยังบ้านเฮาอัน อันเราเฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์นะ อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ถ้าเจ้าได้งานไปรษณีย์ได้งานดีได้เพราะว่างานงานรัฐบาลนี่นะ ได้ ได้ได้ benefit หลาย นะอยู่มุมนั้น อยู่มุมนั้นหลังเฮือนหลังนั้นเป็นเฮือนหมู่ข่อย โอ้งามเนาะเนี่ย สะอาดสะอ้านบ่จ้ะว่า อยู่รัฐเขาอยู่นี่เขียวๆได้ ข่อยอั่น ข่อยไปข่อยไปเด้ข่อยไปแคลิฟอร์เนียบ่ ข่อยไปแคลิฟอร์เนียอันเดือนเดือนใดวะ เดือนห้าเดือนหก ไปแคลิฟอร์เนียนะ แคลิฟอร์เนียมันฝนฝนบ่ค่อยตกเนาะมันแห้งๆในรัฐนั่นนะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะ ของกินบ้านเฮาหลายแต่ว่ามันค่า ค่าครองชีพมันก็สิแพงบัดนี้นะ แต่ว่าอยู่รัฐเขาอยู่นี่ค่าครองชีพต่ำๆ มันเป็นรัฐน้อยๆรัฐมันบ่น้อยดอกมันเป็นรัฐใหญ่แหละแต่ว่าคนบ่อยู่มันหนาวเขาหนีเบิด ใครในเราบ่ค่อยล่มประดับมันมาทางนี้ ขากลับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ ย่างตั้งพักเสียนบ้านเฮาได้ทางนี้นะ ย่างข้ามสะพานมาจากเฮือนข่อยก็ย่างกลับทางนี้ ที่ว่าเขาเจ้าปลูกกันผักเสียนบ้านเขาเจ้านั่นทางนี้นะ <coughs> เขาเจ้าก็มีผักเสียนเนาะเป็นอย่างนี้ก็ แน่ผักเสียนเรายังบ่ยังบ่ได้ตายยังเป็นดอกอยู่แน่ ค่อย ค่อยเห็นตั้งแต่พี่นะ ทางปวดทางหยังทางผักเสียน เงียบนำบ่ค่อยมีคนหลาย ทางนี้นะ น่ะผักเสียน <laughs> ผักเสียนแน่ผักเสียนเห็นผักเสียนบ่น่ะ นี่ผักเสียน อัน อันก็เจ้าเฮ็ดอันนี้ไว้เขาจะเขาเจ้าย่านคนโดดขาตัวตายไว้นี่เขาเลยเฮ็ดอันนี้ไว้เขาจะตะข่ายไว้ ฟังนั่น ฟังนั่นก็เฮือนข่อย อยู่ทางนั้นถ้าไปทางนั้นอันไป ทางนั้น ทางนั้นสิไปอันนี้สิไปอีกรัฐหนึ่ง ข้ามขับรถไปแป๊บเดียวก็ข้ามไปอีกรัฐหนึ่งไงเด้ เขารัฐมินนิโซตาทางนั้นน่ะ แต่ว่าทางนี้ก็สิไปอีกทางหนึ่ง มึงเนี่ยช่วยเห็นใบไม้บ่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้ มึงเนี่ย ใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทางนั้นน่ะ โอเคพี่น้องฮอดเฮือนแล้วชั่วโมงหนึ่งพอดี พอดีพอดีฮอดแล้วฮอดเฮือนแล้ว ไง ทางนี้ รถคุณสามีอันนี้นะ แล้วไปเฮ็ดงานแล้วก็เลยจอดข้างนอกนี่ โอเคพี่น้องไปแล้วเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะบ่บ่มื้ออื่นดอกพุ่นละ จักมื้อใดล่ะแล้วพ้อกันวันศุกร์แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งละบ๊ายบาย